เอาละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง stepstow นั่นเองนะครับ ทุกคนเจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เราอยู่กันในเกม New World Wiggle Voyage นะครับ หรือว่าเป็นเกม One Piece แนว Turn Based ใหม่ สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ มีนะครับในส่วนของกิจกรรมใหม่นะครับ ที่จะมาพูดคุยกันนะครับ ทุกคน ก็ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ ทุกคน โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ในส่วนของกิจกรรมนะครับ อีเวนต์กันก่อนเลยนะครับผม นี่เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงนะครับ ในส่วนของนี่เลยนะครับ ทุกคน เป็นอีเวนต์เกี่ยวกับฤดูร้อนนั่นเองนะครับ ทุกคน นี่เลย ก็หน้าตาของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะขอเข้าเรื่องเลยละกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ในส่วนของกิจกรรมอันแรกนะครับ นี่เลยเป็นกิจกรรมกล่องเวทมนต์นั่นเองนะครับ นี่เลยครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่โคตรเท่เลยนะครับ เรียกได้ว่ารูปนะครับ พื้นหลังเนาะ ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะครับ เป็นในส่วนของ S หมัดอัคคีหรือว่าหมัดเพลิงของเรานั่นเองนะครับ นี่เลยโคตรเท่เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ในส่วนของกิจกรรมนะครับว่าเขาจะให้เราทำอะไรบ้างนะครับ หลักๆแล้วนะครับ ก็เขาก็จะให้ในส่วนของการจับฉลากนะครับ นี่เลยนะครับ ก็เขียนไว้ว่าจับฉลากเนาะ เอ่อ วิธีการจับนะครับ ก็คือให้เราหานะครับ ในส่วนของแหล่งเวทมนต์นะครับ นี่เลย แหล่งเวทมนต์ก็คือสัญลักษณ์เหมือนคริสตัลอะไรบางอย่างนะครับ ทุกคน นี่เลยประมาณนี้เนาะ วิธีการหานะครับ ก็คือหาได้จากนี่เลยครับ ทุกคน เป็นกิจกรรมรายวันนั่นเองนะครับ นี่เลย เรียกได้ว่าตอนนี้ผมได้ไปทำกิจกรรมนะครับ ครบหมดแล้วเนาะ ก็สามารถรับได้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรับให้ดูเลยนะ มันกดรับทีเดียวไม่ได้นะครับทุกคน อ่ะ รับไปหมดแล้วนะครับ นี่เลยประมาณนี้เนาะ คราวนี้นะครับ ผมก็จะได้มาแล้วนะครับ ห้าร้อย อันนะครับ นี่เลย ก็เปิดครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าจับฉลากครั้งหนึ่งเนาะ ใช้ สี่สิบ นั่นเองนะครับ ทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับ ตรงด้านล่างเนาะ ถ้าเกิดว่าจับทีละห้าครั้งนะครับ ก็จะใช้ สองร้อย นะครับผม นี่เลย ในส่วนของรางวัลนะครับ เขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับ เดี๋ยวผมจะกดไปตรงที่กล่องบวกตรงนี้นะ ให้เราเลือกนะครับ ในส่วนของรางวัลนะครับ ที่เราอยากได้มา ให้เรานะครับทำการเลือกของรางวัลนะครับ ตามที่เราต้องการเลยนะครับ ทุกคน นี่เลย ก็ผมจะเลือกประมาณนี้นะครับ อ ขอเลือกอันนี้ละกันนะครับ นี่เลย เลื่อนลงมานะครับ เลือกอันนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นอันนี้ครับทุกคน เอ่อเขาให้เลือก มันยังมีให้เลือกได้อีก อ๋อ อันนี้นะครับ ระดับ S นะ นี่นะครับ เขาจะมีนะครับในส่วนของระดับ S นะครับ เลือกได้หนึ่งชิ้นนะครับ ระดับ A ก็เลือกได้หนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็จะเป็นระดับ B นะครับ ก็จะเลือกได้สองชิ้นนะครับทุกคน เอ้ย ไม่ใช่สองนะ เลือกได้สามชิ้นครับ ผมจะเลือกอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวนะ เอ่อ เลือกเป็นอันนี้ละกันนะครับ นี่นะครับ ครบแล้วเนาะ แล้วก็ระดับ C ก็เลือกได้สามชิ้นเหมือนกันนะครับ นี่เลย อ่า เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นแบบนี้ละกันนะครับ นี่เลย กดยืนยันนะครับ นี่เลย เราก็จะได้มาแล้วนะครับ ในส่วนของรางวัลเนาะ ที่ตามที่เราเลือกมานะครับ ก็จะมาอยู่ในกล่องนะครับ คราวนี้นะครับ ผมจะทำการสุ่มนะครับ ทุกคน มีอยู่ห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจับไปเลยห้าครั้งนะครับ ชึบ โอ้โห แบบนี้เลยเหรอ ออกมาเป็นแบบนี้เลยเหรอ โอเคครับ นี่เลยนะครับ จับไปอีกห้าครั้งครับ เอ้า คราวนี้มันเปลี่ยนเป็นสามร้อยแล้วอะทุกคน เฮ้ย โอเคครับ ไปครับ สามร้อยพอดีเลยอะ หมดแล้วครับทุกคน นี่เลย เรียกได้ว่าราคาจะแพงขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสี่ร้อยแล้วนะ ต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งครั้งนะ ไม่ใช่ต่อหนึ่งครั้ง ต่อห้าครั้งนะครับ ก็หนึ่งครั้งก็เท่ากับแปดสิบแล้วนะครับ ราคาก็จะแพงขึ้นอีก โอ้โห เรียกได้ว่า <laughs> จะคุ้มไหมเนี่ยนะครับ เอ่อ นอกจากที่เรานะครับจะทำ quest ได้แล้วเนาะ เขายังมีนะครับในส่วนของแพ็คนี่นะครับ นี่เลย ก็เป็นแพ็คหนึ่งร้อยชิ้นนะครับ นี่เลย ใช้ สองพัน ผลปีศาจสีทองนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับในส่วนของกล่องด้านบนนะครับ นี่เลย กล่องด้านบนนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของของรางวัลตามนี้นะครับ หนึ่งรอบนะครับ โอเค รับไปนะครับ ผมจะรับนี่นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เขาก็จะให้เราทำตาม quest นะครับ ก็คือเปิดกี่ครั้งเนาะ ก็จะมีบอกอยู่นะครับ ว่าจับไปแล้ว สิบเอ็ด ครั้ง สิบสี่ ครั้ง สอง ครั้ง หก ครั้ง แปด ครั้งนะครับ นี่เลยประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะได้ในส่วนของเจ้าเหรียญอันนี้มานะครับ ก็คือของที่ระลึกเวทมนต์นะครับ นี่เลย ของที่ระลึกเวทมนต์นะครับ เขาก็จะให้ไปแลกนะครับ ในส่วนของห้องเวทมนต์นะครับ วิธีแรกนะครับ ก็จะอยู่ตรงด้านซ้ายมือนะครับ อันแรกตรงด้านล่างนะครับ นี่เลย ชึบ กดเข้ามานะครับ นี่เลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมมีอยู่หกสิบนะครับ นี่เลย ของรางวัลนะครับ ก็จะมีนะครับ ในส่วนของนี่เลยครับ แล้วแต่เลยนะครับว่าทุกคนจะแลกอะไรนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะ แนะนำอันนี้นะครับ หีบอันนี้นะ อันนี้นะครับก็จะได้ในส่วนของหินนะครับ นี่เลย หินอันนี้นะครับ เอาไว้ไปอัพในส่วนของพิมพ์เขียวนะครับ หรือว่า perk ในส่วนของ เรือของเรานั่นเองนะครับ เรือซันนี่นะครับ นี่เลย เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะครับ ผมจะมาพูดถึงในส่วนของ วิธีการอัพเรือแล้วก็อัพ perk และกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็มันแล้วแต่เซิร์ฟนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดเนาะ ก็จะมีในส่วนของกิจกรรมแล้วก็รายละเอียดในส่วนของตัวเกมอะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้จะมาทำคลิปให้ดูใน เร็วๆนี้ละกันนะครับ นี่เลยนะครับ ถ้าใครนะครับ อัพมาแล้วเนาะ แนะนำว่าให้เลือกอันนี้นะครับ เพื่อที่เราจะ ไปทำการอัพ พิมพ์เขียวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพูดคลิปหน้าละกันนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาเปิดอีกสักสองครั้งนะครับ ให้ทุกคนดูเนาะ ก็เมื่อกี้นะครับ เราได้ทำการรับนะครับ ในส่วนของตรงนี้เนาะ จำนวนครั้งที่เราเปิดนะครับ เราได้นะครับ ในส่วนของแหล่งเวทมนต์อันนี้มานะครับ นี่เลย ก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งร้อยหกสิบ เปิดได้อีกประมาณสองครั้ง เดี๋ยวผมเปิด เอ่อรอบละหนึ่งครั้งละกัน ไปครับ แปดสิบ โอ้โห ได้หินอันนี้มานะ ไปครับอีกหนึ่งครั้งครับ ชึบ โอ้โห โอเคครับ ก็ได้อีกแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปรับอีกนะครับ เปิดไปทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งแล้วนะครับ รอบต่อไปก็จะเป็น สิบสี่ ครั้งนะ ผมก็จะได้ในส่วนของอันนี้เนาะ ประมาณนี้เลยครับผม เอาเมื่อกี้นะครับ ผมยังไม่ได้แลกนะครับ ในส่วนของกล่องไอ้หีบตรงนี้นั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมแลกเป็นอันนี้ละกันนะครับ แลกได้ปะ นี่นะครับ แลกไปเลยครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียง ประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็ถ้าเกิดว่าชอบอะไรยังไงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ให้กับช่องของเราด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ในส่วนของคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงในส่วนของเรือนะครับ แมรี่ตรงนี้นะครับ นี่เลย เดี๋ยวรอฝากติดตามด้วยละกัน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผมไปแล้ว